ครับ ยามเช้าครับ เจ้าบังไพครับ
ไปหลัง
บังไพไอ้บังไพ เรียก อายุกง
โทรศัพท์
2 ปี
โทรศัพท์เร็วไปเอามา
ปี2 ปีนี่ครับ อายุกง
จับมาลูกจับมาจับมายายเร็ว
ไอ้หลิวตันนี่ก็ ปี2 ปีครับ
ครับครับ
เหมือนกัน
หลับสิลูก หลับก่อนหลับแม่หนูดิ หลับ หลับนั่นหลับ
นู่นก็หลิว ห้
หลับ
อยอยู่ต้นขามนะครับ
ยายบอกหลับหลับหลับ
หลิว ตัน
บอกรับรับ ยายกำลังโทร
โตได้เองครับนี่ก็โตได้เองครับ
กำลังโทรนมมาต้มข้าวให้
หลิวตัน
อยู่กับตากระลอกจะไปจับไฟนะลูกลูกเร็ว
เหลืออยู่ประมาณ
ลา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 อย่าไปจับลูกเอ้ยตาพาเข้าคอกเครียด
20 กว่าตัวครับ
มาเร็ว
มันหิวเข่ามันหิวนม
มานี่ลูกเร็วมากินข้าว
มันหายย้อนหยังย้อนมันหิวนมเลยหิวเข่าเนี่ย
กินข้าวแล้วลูกเร็ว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 เปิดเพลงกินข้าวเร็ว
หลิวเฟียงครับ ลง
อยากไปเที่ยวอีกแล้ว
กระดิกปีกครับ
ลาลามานี่เร็วเร็ว
กำลังจะขึ้นครับ
ตาโอ้ยมาตลอดแล้ว
จ๋าจ๋าโอ้ โอ้โอ้ คนหนึ่งไทยอีนี่เนาะไทยคลิปวิดีโอ
มาลงมาเร็ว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 มากินมากมากแล้วลูกเร็ว เร็ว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 
หลิวเฟียงครับ
อยากเล่น
หลิวเพียงมีอยู่
อยากเล่นข้างนอกแล้วดานเอาเข้าไว้โพดก็เลยเครียด
3ตัวครับ ไอ้นี่ก็คารมนิดๆ
เอิญให้แม่ก็เลยมาส่งนมส่งอะไร
คารมบางๆครับ เรียกคำคูคำมีบ้างครับ นานๆ คารมหน่อยๆลมไม่แรงครับลมค่อยๆ
แล้วก็อุ้มมันไว้เนาะกูให้มันย่างก็ให้
ไอ้นั่นสามกุกครับ
มากย่าง
สามกุกเรียกใส่กุกเป็นบางคำครับ ไม่ทุกคำครับ
ต้องย่าง
สามกุก
อุ้มก็ต้องย่างไปเรื่อยไม่ใช่ว่าหยุดอยู่ที่เก่ามันไม่ดูเลย
ไอ้ตัวนี้ก็กุกเดียวครับ
อุ้มนางเฉยๆมันบอก
เสียงกลางครับ กลางลงครับไม่ใช่กลางใหญ่ครับกลางลง
มันบอกรับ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 มันบอก
นั่นก็กงเปล่า กง หลิวครับ
แต่มันโทรศัพท์มา
หลานเอาไปแล้ว
ไปนั่งดูโทรศัพท์ปั๊บ รับแต่มันบอกทำเรา
ตัวนี้ก็คารมบางๆครับคารมลมไม่แรงครับลม เบาๆ เจ้าต้นตะโกครับ เจ้าตะโก นี่ครับตัวที่สองหลิวเพียง ในกรงเหล็กครับ ไอ้นี่สองกุก คูอ่างสามคำครับ ดิ้นจน ผอมเลยครับ <laughs> ดิ้นจนผอม เรียกใส่กุกไม่ทุกคำครับ ได้ที่เดียวกับไอ้สามกุก สามกุกเกมครับ ได้ที่เดียวกันครับ นี่กุกเดียวครับ คารมไม่มีธรรมดาครับ นี่ก็กุกเดียวครับไม่มีคารมไม่มีอะไรดีครับ แต่เรียกเสียงเรียกเก่งครับ เรียกเก่งครับ ตัวนี้ก็ลูก วิเชียรครับ ลูก เพาะลูกวิเชียรครับสองตัว ตัวหนึ่งอยู่นู่นครับลงสีน้อยครับ ตัวนี้ก็สองกุก นี่ก็ ผอมๆไม่สมบูรณ์ครับ สองกุกผอมๆไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นั่นก็ตัวเมียครับสองกุก ไข่ออกสองทีแล้วครับ <laughs> เอาไปต่อฝึกต่อกระโจมครับ ขันก็ใช้ได้อยู่ครับ ได้มาหลายตัวแล้วครับ ต่อกระโจม ตัวเมียครับ <laughs> คู ไข่ออกสองไข่เลยไม่รู้ผมว่าเป็นตัวเมียแล้วครับไข่ออกสองทีแล้วครับ ตัวนี้ก็คูอ่างสองคำครับ คำสองคำนี่ครับ นกแถวป่าภูเขาครับ โตตามไร่ครับ อันนี้ก็ลิวเฟียงครับ ตัวนี้ลิวเฟียงครับ อยู่นี่ก็มี1 2 3 4 5 6 6 7 8ตัว อยู่นู่นอีกสองครับ20 กว่าตัวครับ ตอนนั้น30 กว่า ตายไปด้วยครับ น้ำแห้งอดน้ำครับ ช่วงที่ว่าแรงๆครับ นู่นตาอันเดิน4 5 6 ขาครับ <laughs> ตาอันเดิน6ขาครับ เดิน6ขาตาอัน พี่เขยครับ อยู่นู่นสองตัว <coughs> กรงที่สาม ตาย ไม่รู้ว่างูหรือตุ๊กแก ว่าเหยี่ยวก็ไม่ใช่ครับหมู่กันก็ไม่เห็นเป็นไร เจ้าพรรษาครับตายเลยครับ หมานด้วยครับ ไม่ขันแต่ว่าได้ครับ <laughs> ได้นกเหยี่ยวตัวแรก ตัวสองก็เป็นนกขุนแผน เฮ้ยตายจ้อยครับ ครับขอจบเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ